สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Review
รายการที่จะมาแบ่งปันเคล็ดลับความรู้สุขภาพดีๆให้กับทุกคนค่ะ
ช่วงนี้นะส้มเด็กๆเขาเปิดเทอมกันแล้วรู้ไหมว่าอะไรที่เป็นปัญหาของทุกๆบ้านที่พ่อแม่มีลูกอยู่ในวัยเรียน
ถักเปียเลยพี่ยูจำได้ไหมพี่ยูเด็กๆกับแม่ถักเปียทุกเช้าบ่นทุกเช้าบ่นประจำ
ไม่ใช่ ตอนนี้ที่เป็นปัญหาของทุกบ้านนะก็คือเรื่องของอาหารเช้า
ก็จริงนะพี่ยูเด็กๆเนี่ยเราเนี่ยกินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันทุกวันทุกเช้าเลย
นั่นแหละส้มแล้วถ้าเราให้เด็กเขากินอะไรซ้ำๆบ่อยๆนะคะก็อาจจะเกิดอาการเบื่อกินน้อยลงหรือว่าไม่ยอมกินเลยก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ยูกับส้มจะมาขอนำเสนอเมนูอาหารเช้าแสนอร่อยตามคำแนะนำของกรมอนามัยค่ะซึ่งทำง่ายสะดวกรวดเร็วและมีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการค่ะ
เอาไปเลยค่ะ ห้า วัน ห้า เมนู รับรองว่าทานแล้วเนี่ยน้องๆจะอิ่มอร่อยและพร้อมที่จะเรียนวิชาความรู้ต่างๆ เมนูแรกเลยค่ะพี่โย
ชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งเลยนะคะข้าวกล้องค่ะฟักทองผัดไข่ค่ะและแตงโมค่ะฟักทองจะมีวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตาค่ะส่วนไข่แดงนะคะจะมีสารที่ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อมซึ่งอันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องๆนะคะจะต้องใช้สายตาจ้องมองมือถือหรือว่าหน้าจอคอมกันเยอะมากเลยค่ะ
ชุดที่สองค่ะสำหรับชุดที่สองนะคะก็จะมีข้าวสวยค่ะต้มเลือดหมู แล้วก็ส้มค่ะเมนูนี้นะคะจะมีธาตุเหล็กจากเลือดและตับหมูช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะป้องกันโลหิตจางเมื่อกินคู่กับส้มที่มีวิตามินซีสูงเนี่ยจะช่วยเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ชุดที่สามค่ะชุดที่สามนะคะแซนด์วิชขนมปังโฮลวีตทูน่าสลัดไข่เมนูนี้นะคะอุดมไปด้วยใยอาหารจากธัญพืชและผักโปรตีนจากไข่และกรดไขมันโอเมก้าสามที่ช่วยบำรุงสมองจากปลาทูน่าค่ะ
ชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่สี่นะคะโจ๊กหมูสับใส่ไข่ค่ะกับนมสักแก้วค่ะ โจ๊กมีคุณค่าอาหารครบถ้วนค่ะย่อยง่ายแต่หนักท้องทำให้อิ่มนานนอกจากจะได้วิตามิน อี และสารแอนตี้ออกซิแดนต์ในจมูกข้าวแล้วเนี่ยยังได้โปรตีนจากหมูและไข่ด้วยค่ะ
และชุดที่ห้าค่ะ สำหรับชุดที่ห้านะคะข้าวผัดไก่ต้มจืดไข่น้ำสาหร่ายและผลไม้ก็คือแอปเปิลค่ะชุดนี้เป็นแหล่งของพลังงานชั้นดีเลยนะคะมีโปรตีนทั้งจากไก่และไข่ส่วนสาหร่ายก็มีไอโอดีนค่ะซึ่งจำเป็นต่อพัฒนาการทางสติปัญญาและร่างกายของน้องๆค่ะ
นอกจากเมนูที่พี่ยูและน้องส้มแนะนำไปเนี่ย คุณพ่อคุณแม่อาจจะเลือกเมนูอื่นๆที่น้องๆชอบ จากนั้นก็ทำ list รายการไว้จะได้เตรียมวัตถุดิบไว้ล่วงหน้า หรือทำไว้ก่อนแล้วแช่ตู้เย็นไว้ อุ่นทานตอนเช้าก็ได้นะคะ จะสะดวกอีกแบบค่ะ
ย้ำนะคะว่าเด็กวัยเรียนเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตค่ะ ต้องดูแลให้น้องๆทานอาหารให้ครบสามมื้อนะคะ เสริมด้วยนมและผลไม้ทุกๆมื้อค่ะ น้องๆจะได้เติบโตสมวัยและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
ด้วยความห่วงใยจากน้องส้มและพี่ยูค่ะ วันนี้ขอลาไปทานมื้อพิเศษก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีส้มเมื่อกี้พี่เห็นมีเมนูน่าทานมากเลยเดี๋ยวแป๊บนะอุ้ยตายแล้ว
มันก็น่ากินนะ
ตายแล้วแป๊บนะ นี่เลยส้ม อันนี้อ่ะส้มเหมาะเหมาะอันนี้ไม่เอาอันนั้นแอปเปิ้ลไม่เอานี่เหมาะเหมาะอันนี้เอาข้าวผัดอ่ะเอาข้าวผัดอ่ะเอากินกินให้หมดเอออ่ะอ่ะไหนกินกินให้ถึงสามวันข้างหน้าเลยนะเออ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 ถือไว้นะโอเค